เอ่อสวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับ SirYesSir วันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
ใช่ครับ
เลยโผล่กันมาแค่สองคน คอนทงคอนเทนต์อะไรที่เตรียมไว้ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับก็อุบัติเหตุแต่ละคนก็ไม่ว่างนะครับก็ไม่สบายกันบ้าง
จริง
ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็เนื่องจากวันนี้คอนเทนต์ที่เตรียมไว้ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยต้องมานั่งคิดคอนเทนต์กันสองคนก็เลยดูว่าช่วงนี้เอ่ออะไรที่แบบว่า เอ้ย ช่วงนี้มันค่อนข้างมาแรง หรือว่าช่วงนี้ที่แบบคนนิยมที่จะเสพคนที่จะนิยมดู ก็เลยคุณเจออะไรมานะ
ก็เป็นพวกเกี่ยวกับเล่าเรื่อง
อ่า การเล่าเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
ก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเล่าเรื่อง อ่า สยองขวัญอ่า
อ่า
เล่าเรื่องผี เรื่อง อ่า สิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้
เรื่องแปลก
อ่า ใช่ครับ ก็เดี๋ยวก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราเริ่มเล่ากันเลยดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากผู้นำก่อนเลย
ๆอ่ะเรื่องของผมนะก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัว
อ่า
ซึ่งอ่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากอ่าที่บ้านผม
ที่บ้านคุณเลย
ใช่ที่บ้านผมเลยวันนั้นอ่ะผมอ่ะอยู่บ้านคนเดียว
อ่า
อ่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเป็นช่วงอ่าช่วงเวลาประมาณสักอ่าน่าจะช่วงหกโมงเกือบประมาณหนึ่งทุ่มมั้งที่แบบว่าแสงอ่ะเหมือนกำลังจะมืดแล้วแต่ว่ายังมืดไม่สุด
อ่าอ่า ช่วงหัวค่ำอ่า
อ่าใช่ช่วงของค่ำแบบว่ายังพอเห็นเล็กๆน้อยๆแล้วผมอ่ะเป็นพวกประเภทที่แบบว่าเอออยู่เวลาอยู่บ้านอ่ะไม่ชอบเปิดไฟ
ช่วงหัวค่ำ อ่าแบบชอบอยู่มืดๆ
อ่าคุณน่าจะเคยเป็นนะอ่า
อ่ามืดๆ ผมเข้าใจเข้าใจ
เวลาแบบนั่งเล่นเกมอะไรตอนสมัยนั้นอ่ะตอนแบบสมัยเด็กๆอ่ะแบบชอบนั่งเล่นซุ่มมืดอะไรเงี้ย
อยู่มืดๆอ่า อ่าฮะ
อ่ามันได้ feeling อะไรอย่างงี้อ่าแล้วทีเนี้ยวันนั้นอ่ะผมเกิดอาการแบบอยากกินน้ำ
อ่า
อ่าผมก็เลยไปห้องครัวเพื่อบีบแก้วแล้วก็ไปหยิบน้ำแข็งซึ่ง
อ่า
ผมต้องบอกงี้ก่อนว่า ตรงอ่าตู้เย็นนั้นอ่ะ
อ่า
ที่ตั้งอยู่อ่ะจะมีเก้าอี้อยู่ตรงแบบเหมือนแบบว่าอยู่ตรงข้ามกับตู้เย็น
ก็คือ อ๋อ อยู่ อยู่ สมมติว่าถ้าเราหันหน้าเข้าตู้เย็นอย่างเงี้ย อ่า ก็คืออยู่
อ่ะ
อยู่ข้างหลังคุณ
ใช่
ใช่ไหม อยู่ข้างหลังคุณ
ก็จะมีเก้าอี้อยู่ตรงนั้นอยู่
อ่า อ่าฮะ
และไอ้ตรงที่ไอ้ตรงที่ยืนนั่นน่ะคือตรงนั้นจะเป็นกำแพง
อ่า
อ่าไอ้กำแพงนั้นน่ะก็จะมีหน้าต่าง
อ่าฮะ
อยู่ตรงนั้นแต่ว่าก็จะมีม่านอยู่ก็พอแบบว่าอ่าเหมือนกับว่าแสงอ่ะมันเข้ามาปุ๊บแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้สว่าง
ไม่อ่า ไม่ค่อยสว่างมาก แล้วก็สลัวสลัว
อ่า ใช่แล้วซึ่งตอนนั้นอ่ะตอนที่ผมอ่ะเปิดเปิดไอเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดช่องฟิต
อ่า
แล้วมันด้วยความแบบตู้เย็นเนาะมันก็แบบเวลาเปิดอ่ะมันจะมีไฟ
อ่า ใช่ใช่ใช่
พอมันมีไฟปุ๊บทุกอย่างอ่ะจะมืดไปหมดเลย
อ่า ใช่ใช่
แล้วแสงก็จะแบบมีแค่ตรงสเปซตรงนั้นอ่ะ
อ่าใช่
ที่ที่ส่องมาอ่าแล้วทีนี้เวลาปกติอ่ะถ้าผมอ่ะเอาน้ำแข็งอ่ะใส่แก้วอ่ะคือผมอ่ะจะเป็นพวกที่แบบว่าต้องเอาหลอดใส่ก่อน
อ่าอ่า
เพราะว่าถ้าเอาน้ำแข็งใส่อ่ะคือมันจะจิ้มหลอดอ่ะ
อ่าอ่า
ยาก อ่าผมเลยเอา ยื่นยื่นมืออะไปหยิบหลอด
อ่า
เพราะหลอดผมอะอยู่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหลังตู้เย็น
อ่าหลังตู้เย็นนี่คือหลังตู้เย็นหรือ
อ่ะข้างบนดิต้องอยู่ข้างบนอ่า
อ่า โอเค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 
โอเคมากลับมาใหม่ อ่าเราพอวันนั้นอ่ะผมอ่ะหยิบหยิบไอ้หลอดมาเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าคือด้วยความว่ามันอยู่สูงแล้วตอนนั้นผมไม่ได้อยู่สูงเอ้ยไม่ได้ตัวสูงขนาดนั้นผมก็แบบ
อ่า อ่าอ๋อแสดงว่าเรื่องนี้ก็เกิดนานแล้วตอนที่แบบว่าคุณยังแบบเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ยืด ใช่ ใช่ใช่แล้วซึ่งอ่าตอนนั้นผมยืดไปพอหยิบหยิบหลอดปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าไอ้ตอนนั้นอ่ะหยิบมาแล้วแต่ว่าหลอดอ่ะเหมือนหลุดมือ
อ่า
แล้วก็ตก
อือฮึ
อ่าจังหวะนั้นอ่ะผมก็เลยมีความความแบบว่าเออก็ปล่อยตกไปก่อนแล้วกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหยิบเข้ามาใส่ก็ขอใส่น้ำแข็งก่อนแล้วกัน
อ่า อ่า
อ่าจังหวะที่ผมใส่น้ำแข็งเสร็จปุ๊บกำลังจะใส่เสร็จใส่ได้ประมาณน่าจะเกินครึ่งแก้วแล้วเนี่ยอยู่ดี มีเสียงผู้หญิงอ่ะ มันดังมาจากด้านหลังผมแบบประมาณแบบว่าอ่าพี่คะพี่คะ พี่ทำหลอดตกค่ะ แล้วจังหวะที่ผมได้ยินอ่ะคือ ผมก็หันหลังไป
อ่า
ไอ้ภาพที่ผมเห็นอ่ะคือผมเป็นเห็นเป็นเงาอ่ะ แต่คือเป็นเป็นเงารูปคนอ่ะแต่ถามว่าจังหวะนั้นอ่ะผมคือผมไม่ได้มองไงว่าเออมันเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
อ่าอ่าอ่า อืม
เออแล้วคือพอผมเห็นปุ๊บก็คือเป็นสภาพแบบว่าเหมือนเด็กน่าจะประมาณสัก อนุบาลคิดว่านะยืนอยู่ตรงเก้าอี้นั้นอ่ะแล้วก็ชี้นิ้วลงมาแบบชี้ลงมาอย่างเงี้ยชี้ไปตรงที่หลอดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วก็บอกว่า
อันนี้คือคุณหันหันกลับไปดูเลยก็คือหันไป
ใช่จังหวะนั้นคือผมแบบหันอย่างนี้
อ๋อเอี้ยวตัวไปดู
อ่าแล้วแบบภาพที่ผมเห็นคืออย่างนั้นแล้วก็บอกว่าคือแบบแล้วก็แบบที่ที่พูดแบบก่อนหน้าเนี่ยที่บอกว่าพี่คะพี่คะพี่ทำหลอดตกค่ะโอ้จังหวะนั้นนี้
อ่า
ปิดปิดไอเขาเรียกว่าอะไรนะผมปิดช่องฟิตแล้วก็ไปละเข้าห้องเลย
ก็คือไม่เอาแล้วลงหลอด
ใช่โอ้จังหวะนั้นคือมันอารมณ์เหมือนสติจะแตกแล้วอะ
ก็คือ อ่า
แต่คือมันก็แบบว่าเออยังพอแบบได้นิดนึงอะ แล้วคือก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องเลย
อืม
แต่ว่าคืนนั้นอะก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลยนะ
อ๋อก็คือ แสดงว่าก่อนก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรในบ้านหลังนั้นที่แบบว่าคุณเจอมาก่อนไหมหรือว่าแบบอาจจะเป็นหรือว่าอาจจะเป็นแค่สัญญาณบ่งบอกอะไรหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้
ผม ผมว่าน่าจะเป็นไม่รู้หรือว่าตอนนั้นผมคิดไปเองแต่ว่าถ้าถามว่าผมคิดไปเองผมไม่น่านะเพราะผมอยู่มาตั้งนานแล้วผมเคยอยู่คนเดียวมาตั้งนานผมไม่เคยเจอ
อืมอืม อ่า อ๋อ หรือว่าหลังหลังแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่คุณเจอเรื่องเรื่องนั้นเกิดขึ้นเนี่ยคุณแบบว่าพบเจออะไรมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาที่เป็นแบบว่าเข้ามาในชีวิตคุณที่แบบว่าแปลกไปจากเดิมไหมหรือว่าก็ก็ปกติทุกอย่าง
ถามว่าแปลกไหมแปลกเพราะว่าคือเหมือนกับว่าตั้งแต่ผมเจอนั้นอ่ะเหมือนรู้สึกว่าช่วงหนึ่งอ่ะช่วงแบบเป็นช่วงเข้ามหาลัย ผมเริ่มมีเซนส์
อืม
เริ่มถามแต่ถามว่าผมเห็นแบบเป็นตัวตนเลยไหมก็ไม่อารมณ์แบบผมก็เห็นแบบว่าเป็นเงาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อโอเคโอเค
ก็จะประมาณนี้เรื่องของผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเพราะว่าสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนาะไม่ได้ไปเห็นแบบว่าเห็นแวบๆหรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะส่วนใหญ่คนที่เราเห็นก็แบบอ่ะหางตาอะไรอย่างนี้เนาะที่แบบว่าแวบๆโผล่เข้ามาอย่างนี้
อ่า
ก็ผู้ชมทางบ้านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็เดี๋ยวเป็นเรื่องของผม
ครับต่อไปก็เรื่องของคุณแบงค์
ครับก็เรื่องผมนี่ก็คือ อ่าเป็นเรื่องที่ พี่สมัยตอนเด็กตอนอันนี้คือแบบเป็นเรื่องเล่าตอนตอนผมเด็กเลยก็คือเป็นพี่ในแบบว่าในกลุ่มเดียวที่แบบว่า
อ๋อเป็นประสบการณ์จากคนอื่น
อ่าใช่ใช่เป็นประสบเอ่อ
พี่พี่ที่รู้จัก
อ่าพี่ที่รู้จักเขาเล่าให้ฟังตอนเด็กคือแบบตอนเด็กเราก็แบบว่ามันก็จะมีแบบว่าเวลาที่เราไปร้านเกมหรือว่าไปหาอะไรทำไปเล่นกันอย่างเงี้ยเราก็จะมีตามพี่ในกลุ่มแถวบ้านอะไรเงี้ยไปทำกิจกรรมแบบว่าไปเตะบอลบ้างไปนู่นไปนี่บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ซึ่งวันนั้นก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่า พี่ในกลุ่มเนี่ยเขาชวนเล่าเรื่องผีเขาบอกว่าเออเนี่ยแต่ถ้าไม่ไม่เคยเจออย่างเงี้ยก็แบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟัง
อือฮึ
อ่าก็อายุอานามก็ไม่ห่างกันมากตอนนั้นผมน่าจะแบบแปดเก้าขวบเขาก็ประมาณ ประมาณสิบสองสิบสามอะไรเงี้ย
โอ้ก็หลายปีเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ก็ อันเนี้ยเรื่องเนี้ยเขาบอกว่ามีชื่อเรื่องด้วยก็คือ
เฮ้ยมีชื่อเรื่องด้วย
ใช่ใช่มีชื่อเรื่อง
อ่า
เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องอ่า อาหารอาถรรพ์ในงานศพ อันนี้เป็นชื่อเรื่องเลยที่เขาบอกผม
อาหารอาถรรพ์
ใช่ใช่ เพราะว่าเป็น เขาว่ากันว่าอาหารบางอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะมานำเสิร์ฟในงานศพได้
อ๋อ
อ่าพวกอาทิอ่ะอย่างง่ายๆอย่างง่ายๆอันนี้อันนี้ถือว่าเป็น แล้วแต่ความเชื่อนะครับแล้วแต่พื้นที่แล้วกันเพราะว่าถ้าอย่างส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะก็จะมีอาหารพวกอาหารมงคล อ่าอาหารมงคลก็ที่แบบว่าที่ส่วนใหญ่จะเอามานำมาเสิร์ฟในงานมงคลต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ นำมาเสิร์ฟในงานนี้อ่าเช่นพวกอ่ะขนุนอ่าขนุนชื่อก็บอกอยู่แล้วหนุนอ่า
อือฮึอ่า
พวกขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าทำให้แบบว่าความรักยืดยาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละที่ก็แบบมีความมีความเชื่อพวกอาหารเงี้ยอาหารก็จะแบบเป็นสิ่งหนุนนำอ่า
อืม
ต่างๆ ก็อันนี้ก็เป็น หนึ่งในเมนูนู้นเมนูเมนูนั้นละกัน
อ่าโอเค
อ่าหนึ่งในเมนูนั้นที่ว่าห้ามนำมาเสิร์ฟในงานศพ
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม ก็เรื่องนี้ก็ต้องเริ่มเล่าจากก็ เป็น พื้นที่ชนบท แห่งหนึ่ง
อืม
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขา ในหมู่บ้านเนาะถือว่าถ้าส่วนใหญ่ที่เขาจะนัดมาเจอกันอะไรก็จะเป็นสถานที่พวกวัดพวกศาลาศาลาของวัดอ่าศาลาหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าพอมีงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเนี้ยเขาอาจจะมีบางที่อาจจะมีแยกศาลานะก็แบบว่าเออนี่ศาลางานงานมงคลอันนี้
อ๋อศาลาหมู่บ้านนะนะ อ๋อเป็นของงานมงคล
อ่าศาลานี้ก็แบบว่า
อันนี้ของ งานขาวดำ
ก็เอองานขาวดำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่านำมาจัด ซึ่งศาลาตรงเนี้ยก็เป็นศาลาใหญ่เลยก็คือพื้นที่ข้างล่างเปิดโล่ง ก็คืออารมณ์คล้ายๆเหมือน ก็ถ้าคุณน่าจะเคยดูพวกอ่าเท่งโหน่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่า
อ๋ออ่าอ่าเคยเคย
เท่งโหน่งจีวรบินอะไรอย่างเงี้ยอ่าที่ที่ว่าที่มันเป็น
อ่า ที่เป็นศาลาแบบโดดๆที่ขึ้นสูงใช่ไหม
สอ่าศาลาโดดๆใช่ยกพื้นสูงอ่ามีใต้ถุนโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าซึ่งอันเนี้ยก็เป็นงานขาวดำงานหนึ่งที่เขาจัดอยู่ในหมู่บ้าน
ที่มีใต้ถุนอ่า
ก็เป็นคุณลุงที่เขาเสียไป นะครับก็ข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีที่จัดเลี้ยงทำกับข้าวทำอะไรแล้วขึ้นเอาไปให้ข้างบนแต่บางที่เขาอาจจะมีแบบว่าอ่ามีเขาเรียกว่าโรงทานโรงทานแยกต่างหาก
อืม
อ่าแล้วค่อยไป นำไปเสิร์ฟบนศาลาอะไรอย่างเงี้ย ครับคืองานเนี้ยเขาก็จัดกันปกปกติแหละแต่มันมีอาหารเมนูหนึ่ง ชื่อว่าอ่าฟักนึ่ง
อ๋อฟักหนึ่ง
อ่าฟักนึ่งอาหารเมนูเนี้ยแหละที่เขานำมาเสิร์ฟในงานก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของงานเขาหรือเปล่าไม่รู้แต่งานนี้มีฟักนึ่งก็คือฟักนึ่งเนี่ยเขาก็จะมานำมาทำเป็นพวกขนมบ้างทำเป็นอาหารพวกแกงฟักอะไรอย่างนี้นำมาเสิร์ฟให้คนในงานซึ่ง
อืม
งานที่จัดขึ้นเนี่ยก็วันแรก สองสองวันแรกอะไรเงี้ยก็จัดได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็มีเรื่องแปลกอยู่ในวันที่หนึ่งและวันที่สอง ก็อ่าอันนี้ไม่รู้นะครับว่าแต่ละที่เนี่ยเขาอ่า เขาจัดงานขาวดำกันเนี่ยกี่วันเพราะน่าจะแล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละครอบครัวด้วยว่าเขาพร้อมที่จะจัดกันกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งงานเนี้ยเขาจัดกันแค่สามวัน
อ๋อจัดสามวัน
อ่าจัดสามวันก็คือวันที่สี่ก็เผา
เผา
อ่าซึ่งวันแรกวันที่สองเนี่ยทุกอย่างมันดูเหมือนปกติ แต่เรื่องที่ไม่ปกติก็คือ ตอนกลางคืนของวันที่หนึ่งเนี่ยตอนที่แบบพระสวดอะไรเรียบร้อยแล้วซึ่งตกดึกมาหลังจากพระสวดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่า อ่ากิจกรรมที่แบบว่าคนในหมู่บ้านว่าคนที่เขารู้จักคนที่เสียอะไรเงี้ยเขาก็มาทำกิจกรรมอาจจะอาจจะเป็นแบบว่าตั้งวงเล็กๆเล่นไพ่เล่นไฮโลเล่นอะไรอย่างงี้ก็ก็แบบว่านั่งเล่นกันปกติก็ไม่มีอะไรจนถึงตกดึก
อ่า
ทุกคนก็แบบว่าแยกย้ายกันกลับบ้านเนาะไปนอนส่วนคนที่แบบว่าใกล้ชิดกับคนเสียที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็อาจจะนอนเฝ้า
เป็นพวกญาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่แบบว่าเขาก็มีแบบว่าเออนอนเป็นเพื่อนซึ่งอ่า
อ่า
อ่าแฟนของคนที่หรือว่าเมียของคุณลุงเนี่ยคุณป้าอ่าเรียกว่าคุณป้าแล้วกันคุณป้าแกเนี่ยก็นอนปกติเสร็จสรรพอะไรก็มีลูกมีหลานนอนด้วยนอนเฝ้าด้วยก็ตกดึกเนี่ยแกก็ได้ยินเสียง
อืม อ่าโอเค
เสียงดังปัง
อม
แบบเสียงเหมือนคนทุบไม้เพราะศาลามันเป็นศาลาพื้นไม้ไง
อ๋ออารมณ์เหมือนแบบไม้ดีดอะไรอย่างงี้ป่ะ
เหมือนเออ อ่าไม้ดีดอะไรอย่างงี้แบบว่าเฮ้ยสมมติว่าถ้ามันแบบว่าเย็นจัดร้อนจัดอะไรเงี้ยไม้มันมีการ บีบตัวคลายตัวอะไรเงี้ยเกิดอาจเป็นเสียงลั่นของไม้หรือเปล่าตอนแรกก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร
อ่า เรายังไม่เอะใจอะไรอ่า
อ่า พอรอบที่สองก็ได้ยินอีก ก็เลยแบบว่าแบบลุกตัวขึ้นมาแล้วแบบว่าเออจะลุกไปดู ก็เลยพยายามปลุกหลาน
อืม
ก็วันอ่าหลานก็แบบว่า งวงเงียเหมือนแบบไม่ไม่ยอมลุกมาดูแกก็เลย
อืม
เดินลงไปที่ที่ตรงอ่าบันไดเพื่อจะลงไปดูใต้ถุนอะว่าเสียงเสียงมันดังมาจากไหนเพราะว่าข้างบนอะตอนแกยันตัวลุกขึ้นมามันมันก็
อ่า อ๋อ มันไม่มีอะไรใช่ไหม
มันก็ไม่มีอะไรทุกคนก็นอนกันปกติอ่าทุกคนก็นอนกันปกติไม่มีอะไร อ่าแกก็เดินลงไปดูว่า ส่องดูข้างใต้ถุนว่าเอ้ยมีอะไรหรือเปล่าวะสักพักแกก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักมาจากข้างใน เออแล้วแกก็ ส่องดูอีกทีแกก็พยายามจะเดินเข้าไปพอแกได้แกก็ใส่รองเท้าไงแกก็เดินลงไปสอบแสบปุ๊บ ก็เห็นหมาวิ่งออกมาออกแกก็เลยว่าอ๋อ
อ่า มามาคุย
หมามันได้เออหมามาคุยน่าจะแบบเพราะว่าข้างล่างเขาทำกับข้าวกันไงก็อาจจะแบบมีเศษขยะมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
หมามันเลยมันจะมากินมันก็เลยบอก เออป้าแกก็เออเห็นหมาวิ่งออกไปแล้วแกก็ไม่ได้อะไรแกก็กลับขึ้นมานอนปกติ
อม
คืนแรกก็ผ่านไปอ่ะผ่านไปด้วยเรื่องแค่นี้แหละประมาณนี้เสร็จแล้วก็วันที่สอง วันที่สองก็เหมือนเดิม แกก็ตกดึกเนี่ยแกก็ได้ยินเสียงอีกละ แต่รอบเนี้ยแกได้ยินเสียงสามครั้งวันแรกแกได้ยินสองครั้งแล้วแกก็ลุกไป
อ๋อแบบตึงตึงเนี่ย
อ่า อ่าใช่ตึงเสร็จแล้วสักพักมันมันไม่ได้แบบว่า อ่าไม่ได้แบบรัวขนาดนั้นมันแบบเหมือน
มันเว้นระยะ
อ่าเว้นระยะให้แบบว่า เอ้ย เสียงอะไรวะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอจะหลับจะหลับปุ๊บก็ได้ยินอีกรอบตึ้งอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ รอบเนี้ยวันเนี้ยได้ยินสามครั้งแต่ป้าแกก็ไม่เอะใจไงเพราะว่าเอ้ยหมามันคงคุยปกติก็ไม่มีอะไร นอน นอนปกติเลย จนวันที่สามคือคืนก่อนเผา คืนก่อนเผาเนี่ย แกได้ยินเสียงเหมือนกันได้ยินเสียงเหมือนสองวันแรกเลย แต่รอบเนี้ยแกแบบว่า มันจะมาคุยอะไรนักหนาคือแบบว่าวันที่สามเนี่ยได้ยินถึง ประมาณถ้าจำไม่ผิดอ่ะพี่ก็บอกว่าสี่รอบก็คือสามรอบเนี่ยคือมันของเมื่อวานอ่าแต่พอรอบที่สี่เนี่ยแกบอกว่าแกไม่ไหวแล้วแกก็เลยปลุกปลุกพยายามปลุกหลานพยายามปลุกอ่าลูกหลานแกข้างๆว่าเอ้ยเนี่ยลงไปดูให้หน่อยเพราะแกก็แก่แล้วไงแกก็ไม่อยากลงไปเองละแกบอกว่าลงไปดูให้หน่อยว่าอะไรมันอยู่ข้างล่างเออเนี่ยไปไล่หมาให้ทีอย่างงี้
สี่รอบ อืม อ๋ออ่า
เออ แต่ปลุกใครเท่าไหร่ก็แบบว่า
ก็ไม่มีใครตื่น
ไม่ไม่มีใครตื่นแบบว่าทุกคนเหมือนแบบ หลับแบบ หลับแบบไม่ได้รู้สึกตัวเลย จนแกได้ยินครั้งที่ห้าแกก็เลยต้องเดินลุกลงไปเอง
อ๋อ
พอแกลงไปดูปุ๊บแกก็ เห็น เป็น เงา เป็นเงาแบบว่ารูปร่างคล้ายๆคนก็คือสรีระมันแบบเห็นเป็นขอบเงา
อารมณ์แบบเห็นเป็นเงาแบบเงาสีดำ
อ่าใช่ ใช่ใช่เป็นเงาสีดำตอนแรกอ่ะแกก็ไม่มั่นใจเพราะว่าคืนนั้นอ่ะเป็นคืนคืนเดือนดับก็คือแบบว่า
อ่า
ไม่มีพระจันทร์เนาะเออ
อ่ามันก็จะมืดเป็นปกติ
อ่ายิ่งยิ่งถ้าเป็นชนบทอ่ะก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนดับอะมันก็ยังมีพวกแสงดาวแสงนั่นแสงนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ด้วยความที่มันเป็นชนบทมันไม่มีไฟเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแค่เดินไฟตอนเวลาทำพิธีหรือว่าต้องใช้ไฟแต่พอจะนอนเงี้ยด้วยอากาศที่มันค่อนข้างเย็นเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ไม่ได้ต้องการใช้ไฟอะไรขนาดนั้น
อืม อืม
เขาก็เลยลงมาดูแล้วพอสังเกตเห็นมันเป็นเงาคนก็นึกว่าคนมาขโมยของ
อืม
ด้วยความแกว่าแกกลัวของหายแกก็อันนี้แกก็เลยเดินดุมๆเข้าไปใต้ถุนแกเดินได้ประมาณสามสี่ก้าวก็เหมือนว่า คนนั้นอะตกใจ
อ๋อเงานั้นตกใจ
เงานั้นตกใจ แกก็เลยแบบว่า เอ้ย ตะโกนไปเลยว่าเฮ้ยอย่ามาขโมยของออกไปอย่างนี้เออด้วยความที่ว่าเหมือน
อืม
อ่าเงานั้นอะก็ตกใจแกเหมือนกันแกพอเงานั้นหันมาก็แกไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าอยู่ดีนะแต่แต่รู้ว่ามันหันเพราะว่าสรีระของคนเราอะเวลาที่มันหันเราก็จะเห็นแค่แบบเป็นหลังหัวหรือแบบ
อ่าเป็นช่วงหลังหัวแบบปุ๊บงี้
อ่า อ่าใช่เราเห็นแบบเวลามัน แกว่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน ซึ่งมันทำให้รู้ว่าเอ้ยมีคนหันมามองเราอ่าอะไรอย่างงี้พอ เงานั้นเห็นแบบนั้นอ่ะก็แบบว่าเหมือนตกใจก็เลยวิ่ง
วิ่ง
วิ่งออกไปเลย
อ๋อวิ่งวิ่งหนี
วิ่งเอ่อพยายามเหมือนวิ่งหนีอ่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งแกก็นึกว่าเอ้ยน่าจะวิ่งหนีไปแล้วแกแต่แกก็วิ่งตามไปนะแต่พอสุดสุดศาลาคือศาลามันค่อนข้างใหญ่เพราะจากถ้าลงถ้าลงหน้าศาลาลงหน้าศาลามาปุ๊บมองเข้าไปอย่างเงี้ยตอนที่เราเดินไปได้นิดเดียวมันก็ยังไม่ถึงกลางศาลาส่วนแต่ที่ตั้งของไอ้ตรงนั้นอะเขาทำกันที่ใต้ศาลา
อือฮึ อ่าอ่า
อ่าใช่พอวิ่งออกไปเงี้ยแกก็เลยวิ่งไปดูของว่าเอ้ยหายหรือเปล่าเออเช็คของก่อนพวกหม้อไหอะไรอย่างเงี้ยหายหรือเปล่า
เอาเช็คของก่อน
แต่แกก็เห็นไอ้นั่นอ่ะวิ่งเลยผ่านสาไอ้นั่นอ่ะไอ้ ศาลาออกไปแล้ว
อ๋อวิ่งออกไปนอกไอ้ตรงนั้นละอ่า
เออวิ่งออกไปแล้วแล้วก็พอวิ่งตามออกไปดูก็เห็นแบบว่าวิ่งไปตัวเปล่าไม่ได้หอบอะไรไปไม่ได้ถืออะไรไป
อ่า
เออแกก็เออ ช่างมันก่อนแล้วกันก็กลับขึ้นไปนอน
อือฮึ
อ่าพอตกเช้ามาเงี้ย ก็มี อ่าวัยรุ่น วัยรุ่นมา บอก ป้าแกว่า ไอเนี้ย เมื่อวานเมื่อคืนน่ะเห็นลุง เห็นลุงอ่ะกลับไปที่บ้านบอกว่าจะกลับไปได้ยังไงก็ลุงเสียแล้ววัยรุ่นเนี่ยก็เป็นว่าเหมือนว่าตอนตกดึกเนี่ยเขาก็จะออกไปหาพวก หาเขาเรียกว่า ประมาณว่าไงวะแบบว่า สายปลาหรือว่าเอาหาหอเออหาเออหากบหาเขียดหาปลาอะไรเงี้ยช่วงกลางคืนช่วงนี้เขาไปวางกับดักบ้างอะไรบ้างแล้วตอนเช้าเขาจะไปเก็บมาอย่างเงี้ย
อ๋อพวกหาขบหาเขียดอะไรงี้อ่าตอนช่วงกลางคืนอ่าอ่า อ่าฮะ
อ่าอันเนี้ยพอกลุ่มวัยรุ่นนะเขาก็มาบอกว่าเนี่ยเมื่อวานเห็นเมื่อคืนน่ะเห็นลุง
อืมอืม
เห็นลุงแกวิ่งกลับไปที่บ้านบอกว่า เป็นไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าอ่าลุงแกเสียแล้วเออเขาบอก
อือฮึ
เขาบอกว่าพอวัยรุ่นบอกเงี้ยก็วัยรุ่นก็เลยพูดว่าเนี่ยถ้าไม่เชื่อก็ให้ดูให้เปิดโลงดูเลยว่าอย่าเพิ่งเผาเปิดโลงดูก่อน ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะผมหากบหาปลาอยู่อ่ะเสร็จแล้วก็เขาอ่ะผ่าวิ่งผ่านอ่าที่มันเป็นลานคนดินที่แบบเป็นดินแฉะๆข้างบึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันเป็นน้ำช่วงน้ำตื้นๆอย่างเงี้ยแกวิ่งลุยผ่านผมไปเลยไม่ได้สนใจผมเออแล้วคือทางนั้นมันเป็นทางทางกลับบ้านมันเป็นทางหมู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นบึงเป็นคลองอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
บอกว่าวิ่งผ่านไปเลยแบบว่าถ้าไม่เชื่อก็ไปดูเลยว่าที่ที่เท้าแกน่าจะมีแบบว่าพวกโคลนพวกดินอะไรอ่ะ
อ๋อพวกแบบเวลาอันนี้เนาะ
อ่าใช่เพราะว่าคนคนที่เขาเสียชีวิตเขาก็ไม่ไม่น่าเอารองเท้าไปด้วยหรอกมั้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> อันเนี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยบอกบอกงี้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บสัปเหร่อเขาเลยเรียกสัปเหร่อมาบอกว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวขอเปิดโลงดูหน่อย พอเปิดโลงดูปุ๊บก็เห็นเลยเห็นว่าที่เท้าแกเนี่ยมีพวกเศษ ไม้เศษใบไม้อะไรเงี้ยที่แบบว่าติดเท้าเศษดินเศษโคลนติดเท้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
ติดเต็มเลยแล้วก็ที่ข้างแกแกก็จะมีย่าม มีย่ามสะพายไว้อันหนึ่ง
อ๋ออ๋อที่เออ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 นึกออก
อ่าเหมือนย่ามย่ามขยมวัดอะไรเงี้ยอ่า
อ่าอ่า
มันบอกว่าโอ้ ลุงแกน่าจะไปหรืออยากได้ย่ามอยากเอาย่ามไปด้วยบอกว่าแกรักย่ามนี้มากคือตอนแรกอ่ะ
อ๋อเป็นของรัก
เออเหมือนของรักตอนแรกป้าแกจะเอาให้เผาไปตอนแรกคนอื่นจะให้เอาเผาไปด้วยเพราะเป็นของรักแกแต่ป้าแกบอกว่าเนี่ยขอเอาไว้ดูต่างหน้าเพราะว่าเป็นของเออเป็นของรักของแกก็เลยจะเอาเก็บไว้
อ๋อเป็นของดูต่างหน้า อืมอืม
เออแต่พออย่างเงี้ยก็เห็นว่าเออแกกลับไปเอามาตอนเนี้ยแบบว่า ก็เลยว่าเออถ้างั้นก็ให้ไปกับแกเลยก็ลวดเผาไปเลย
อือฮึ
อะไรเงี้ยพอ เรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้บอกว่าเพราะว่ามันเป็นพอตอนที่เขากลับมาคิดย้อนดูว่าเอ้ยทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อเรื่องการนึ่งฟักเพราะว่าในงานนั้นอ่ะมีฟักมีกับข้าวอย่างอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้ไงแต่มีพวกฟักอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออเขาก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ย เป็นเพราะเราทำฟักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทำให้แบบว่าเขายังผูกพันยังแบบว่ายัง หนักแน่นเหนียวแน่นในแบบว่าความสัมพันธ์แบบว่ายังติดของรักของอะไรอย่างนี้ไม่หมดห่วง
อ๋อ
ทำให้เขาต้องไปเอาเองมาอย่างเงี้ยเออเรื่องนี้ก็ จบเพียงเท่านี้
เฮ้ยเดี๋ยว งั้นแสดงว่าไอเสียงที่ตึ้งตึ้งนี่คือเขาทุบฝาโลงเหรอ
อ่าอาจจะเป็นว่าเขาทุบฝาโลงก็เป็นได้
อ๋อ
อ่า ใช่ที่ที่ผมคิดอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะทุบฝาโลงก็คือวันแรกสองวันแรกอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่ออกไงก็คือแบบมันออกไม่ได้อ่าแต่วันที่สามเนี่ยพอทุบหนักเข้าหนักเข้าอย่างเงี้ยก็ออกได้เพราะ
ว่าวันนี้มันหลุด
อ่ามันหลุดพอมันหลุดออกปุ๊บ ไอเสียงครั้งสุดท้ายก็อาจจะเป็นแบบเสียงฝาโลงอะไรเงี้ยที่แบบว่าเออที่มันหลุดออกมาอย่างเงี้ยก็แกก็ลงไปข้างล่างแกก็หาทางกลับบ้านแกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ตึ้งเนี่ยนะ อืม
เออซึ่งนี่ก็เป็น เรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินมาตอนเด็กๆเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับ
แต่เอาจริงนะเรื่องของคุณนี่แอบน่ากลัวอยู่นะ
ใช่ผมก็คิดว่าน่ากลัวนะก็คือแบบว่าอ่ะถ้าอย่างถ้าอย่างสมัยเนี้ยก็คือแบบว่าเราก็มีหนังพวกซอมบี้พวกอะไรเงี้ยที่แบบว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เออมันก็ดูแบบว่า เอ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่แบบว่าถ้ามันเป็นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบว่าเอ้ยคนตายลุกขึ้นมาเดินแต่มันไม่ได้เกิดมาจากเชื้อซอมบี้อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออมันก็ค่อนข้างที่จะ แปลกอ่าสำหรับเรานะค่อนข้างที่จะแปลก ก็ถ้าเพื่อนๆทางบ้านมีความคิดเห็น ยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็บอกกันมาได้นะครับ
ครับผม
หรือว่าแบบว่ามีเรื่อง
อยากมาแชร์
อ่าอ่าอยากมาแชร์ก็สามารถ
อยากแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างนี้
คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลย
ครับ
ซึ่งวันนี้พวกผมก็น่าจะเตรียมกันมาแค่คนละเรื่องเพราะว่าค่อนข้างอุบิเหตุจริงๆก็ว่าขุดเรื่องที่แบบว่าเคยได้ยินเมื่อก่อนมาเล่าเลย
ใช่คนละเรื่องครับว่า กับเรื่องแปลกๆที่ผมเจออะไรเงี้ย
อ่า ครับก็ วันนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้สำหรับคราวหน้าถ้ามีคอนเทนต์อะไรมานำเสนอเดี๋ยวก็ฝากรับชมและติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย